เอกภาพในการบังคับบัญชาการระวังป้องกันการจู่โจมหลักความง่าย และก็อีกหลาย
หรือเปล่าฮะ
จึงได้ให้กองทัพเขมรยกมาตีเมืองปราจีนบุรี
ก็จะมีศึกสองด้านอยู่เรื่อยๆนะในยุคท่าน
เมืองปราจีนบุรีเราเนี่ยในสมัย
ของพระองค์ท่าน ขณะนี้ท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย บูชา ถวายราชการละ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้า นางสาวจิตรา พรหมชุติมา ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยบรรดาข้าราชการ ทั้งฝ่ายตุลาการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้พร้อมกันมาชุมนุมณที่นี้ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงมีต่อชาติและประชาชนชาวไทย
เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากห้องประชุมทวาราวดีเป็นวนพุทธอุทยานเขาอีโต้นะคะ ขอเปลี่ยนสถานที่หัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนเมษายน